สวัสดีค่ะ มาพบกับเกษตรบ้านนาอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้นะคะ มื้อนี้สิมาผสมดิน ผสมดินปลูก ต้นขี้เหล็ก ทุกคน ผู้ใดสิว่าเฮาเป็นบ้าก็ซ่างเนาะ เฮาสิปลูกต้นขี้เหล็กไว้ริมรั้ว ปลูกไว้กินยอดนะคะ เราจะเพาะเมล็ดนะคะ เราจะไม่ซื้อต้นมาปลูกนะคะ เมื่อวานได้โอกาสไปเก็บขี้เหล็ก ก็เลยเห็นหน่วยแก่เพิ่นนะคะ หน่วยแก่ ฝักแก่เพิ่นนะคะ ก็เลยเก็บมาอยู่สองฝัก สองฝักสามฝักนี่แหละ พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่เราไปเก็บฝักมา ฝักขี้เหล็กมา โอ้ย บ่แม่น เม็ดไปใส่ละ <laughs> แตกออกแล้ว นี่ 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 เห็นบ่นี่ หายไปใส่ละ หายไปใส่แล้วล่ะทุกคน หล่นหล่น นี่เนาะ เอาไปเก็บมาเนาะ มันเป็นตาเกิดบ่ เฮาสิทดลองปลูกเบิ่งเด้อ นี่แหละ มันเป็นตาเกิดบ่ บ่เป็นหยัง เพาะไว้ เกิดบ่เกิดก็ซ่างเขา ให้แต่ได้เพาะ นี่ นี่มันหล่นออกจากฝักมันแล้ว หล่นออกจากฝักมันแล้ว นี่มันเป็นตาเกิดบ่นี่ เดี๋ยวสิมาผสมดินแล้วก็ปลูกไว้เนาะค่ะ เพาะไว้ ใส่ไว้หลายๆเม็ดแล้วก็ลงเลย ให้เขาเป็นแบบเป็นพุ่มนะ ความฝันของเฮา ที่เฮาสิปลูก ผู้ใดที่มีวิธีปลูกดีที่ดีกว่านี้ก็บอกมาเด้อค่ะ ชอบสะสมเม็ด เมล็ด เอา ก่อนอื่นนะคะ เราก็เพิ่มมาผสมดินนะคะ นี่มีใบฉำฉา ใบฉำฉา ฟาง แล้วก็แกลบ แล้วก็ดินปลูกเก่า บ่ต้องผสมอิหยังหลายเด้อ บ่ต้องแบบไปเฮ็ดใหม่แหม มีใหม่กับใบ มีใหม่กับใบฉำฉา นี่เห็นไหม เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ให้มันเป็นดินแบบโปร่งๆหน่อย ใส่ถุง บ่มีถุงมือเลย แบบนี้ แบบนี้ ใส่แบบนี้เลย ตอนแรกมันเป็นดินในถุง ดินเพาะเก่านะคะ แต่ว่ามันอัดแน่นแล้วก็เลยมาผสมใหม่ ให้ดินเขาโปร่งขึ้น จะได้แบบระบายน้ำระบายอากาศได้ดี สำหรับเพาะปลูกนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ เอาแบบง่ายๆสบายๆ นี่ เสร็จแล้วนะคะ ลองทดลองสิ ทดลอง 3 ถุงนี่ละ ขออภัยในความมือเปื้อนเด้อ เอาไปอีกนะ นี่พอเราได้เมล็ดแล้วนะ เราได้เมล็ดแล้ว เราก็เกลี่ยถุง เกลี่ยดินใส่ถุงให้มันเสมอๆ แหน่จักหน่อย เวลารดน้ำสิได้ เจาะรูจักหน่อย เจาะรูสักหน่อยนะคะ แล้วก็โรยลงไปเลยนะคะ ประมาณสี่ห้า เอา ห้าเม็ด ให้เขาเกิด นี่คือทดลองเด้อ แล้วก็กลบไว้ แล้วก็รองอก เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่ตัวนี้ ตัวนี้ เจาะรูตรงกลาง โรยไปเลย 4-5 เม็ดเนี่ย จักมันสิเกิดบ่เกิดเนาะค่ะ ทดลองปลูกนะคะ ครั้งแรกที่ทดลองปลูกขี้เหล็กนะคะ เสร็จ แบบง่าย แบบง่ายๆ สไตล์บ้านๆ เหลือ 4-5 เม็ดก็โรยลงไป กลบ กลบไปนะคะ แล้วก็รดน้ำทุกวันให้ชุ่มนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะ มันจะเกิดบ่น้อ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งอันลิ้นฟ้าที่เฮาเพาะด้วยเม็ดนะคะ เพาะตั้งหลายอย่าง เพาะตั้งหลายหลายฝัก เกิดอยู่เด้ อันนี้จะเป็นบักเขียบนี่ เป็นบักเขียบเพาะเม็ดทั้งสิ้น นี่ อันนี้ลิ้นฟ้านะคะทุกคน ที่เราเพาะไว้นะคะ ลิ้นฟ้าบ่พอ เม็ดบักหุ่งพร้อม <laughs> นี่ลิ้นฟ้า โอ้ย เบิ่งแห้ง ดินแห้งเร็วๆ ค่ะทุกคน นี่เห็นไหม ลิ้นฟ้านี่ ใบจริงเขาออกมาสองใบแล้ว อันนี้ใบเลี้ยงเขา มันก็สิมีงามบ่งามแน่ล่ะเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาทดลองปลูกเนาะ นี่ อันนี้หดน้ำหลายโพด แล้วก็คล้ายๆ ว่าช่วงหนึ่งน่ะแดดมันแฮง แต่ว่าต้นมันบ่เป็นหยังนะคะ มันก็เจริญงอกงามอยู่นี่ มีฮอดบักม่วงเลยนี่ นี่ สิเอาเพาะบักม่วงไว้ นี่ก็บักม่วง จักบักม่วงอีหยังลืม กินมันเสร็จแล้วก็ถิ่มมันลงตรงน้ำ น้ำไหล มันก็ขึ้นมา อันนี้จักสิขึ้นบ่ขึ้นเด้อ นี่ย้ายมาจากพุ้น ไก่มันเขี่ย อันนี้ก็เป็นเบี้ยขนุนนะคะ นี่ก็เป็นเบี้ยพวกอันน้อยนา น้อยหน่านะคะ นี่ลิ้นฟ้า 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 นี่คือลิ้นฟ้านะคะ เนี่ย ใหญ่แล้ว โตแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้พร้อมลงดินนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้แดดยังแฮงอยู่ ก็เลยบ่ทันได้กล้า เพราะว่าเดี๋ยวบ่ทันได้กล้าลงดินนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิไหม้แดดเนาะ ใบมันสิไหม้แดด เพาะเอา ชีวิตข้อยเพาะฮอดอันต้นบักกอกเนี่ย ไม่ต้องกินลูกมันหรอก กินใบมันก็อร่อยเนี่ย กินกับลาบกับหยัง กับตำบักหุ่งแซ่บนะคะทุกคน ฝั่งนี้ก็จะเป็นเมล็ดไอ้แคนตาลูป โอ้ บ่แม่นแคนตาลูป เมลอน เมลอนสีเหลือง อันนี้เป็นเมลอนสีขาวเนี่ย ซื้อมากินก็เก็บเม็ดไว้จั่งซี้แล้ว แต่บ่ทันได้แยกตากเด้ แต่ว่าเวลาสิปลูกก็สิปลูกลงเลย ส่วนนี้ก็เป็นเมล็ดอันผักอีตู่ บ่ทันได้ลงเพาะนะคะทุกคน นี่จ้ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพริกนั่นแหละ โอ้ย หกแฮงค่ะ เดี๋ยวสิเคลียร์หม่องนี้ก่อน นี่แหละค่ะ คนชอบปลูกก็ปลูกไปเรื่อยนะคะ เพราะว่าถ้าอนาคตนี่นะคะ มันบ่มีต้นขี้เหล็กให้เฮาแล้ว เขามาถมที่ถมหยัง ที่ว่างๆ ที่เฮาไปเก็บเนาะ มันเป็นที่ว่างนะขี้เหล็ก เฮาไปเก็บมากินก็ได้อยู่ดอกตอนนี้ เพราะว่าเขายังบ่ทันได้ถมที่กัน ถ้าสมมุติว่าสักมื้อหนึ่งเจ้าของเขามาถมที่เฮ็ดอันอาคารพานอกพาณิชย์ เฮาอาจสิบ่มีขี้เหล็กกินก็ได้เนาะค่ะ เฮาก็คิดถึงอนาคตแบบไกลๆ ว่าต่อไปเนี่ย เฮาสิหายอดขี้เหล็กมาแกงได้ยาก เพราะว่าทุกมื้อนี้บางคนเขาก็ไปเก็บมาเพื่อที่สิมาต้ม ต้มแล้วไปขายอยู่ตลาด ต้มขายได้คือกันนะคะ น้ำยานางอิหยังจั่งซี้ ต้นขี้เหล็กจั่งซี้นะคะ ทุกคน ขายได้ทุกอย่างนะคะ แต่ว่าถ้าเฮามีแล้ว เฮาก็บ่ต้องไปซื้อนะคะ นี่คือคิดถึงอนาคตข้างหน้านะคะ ถ้าดินชุ่มชื่นแล้วเราก็ไม่ต้องรดนะคะ ปล่อยให้สัก 1 วันก่อนค่อยรดนะคะ ให้มันแห้งก่อนเนาะ ค่อยรด เสร็จแล้ว นี่ค่ะ วันนี้ก็พาทุกคนมาปลูกขี้เหล็กไว้กินในภายภาคหน้านะคะ ทดลองเบิ่งก่อนว่ามันสิเกิดบ่เกิดนะคะ ถ้าเกิดหมดนี่นะคะ สี่ห้าถุงนี่เฮาปลูกเป็นหย่อมๆๆๆ ประมาณ 2 เมตร 2 เมตรจั่งซี้ ห่างกัน 2 เมตร 2 เมตร หรือว่าติดกันเลยก็ได้ แล้วก็ตัดแต่งกิ่ง ให้ยอดเขาแตกออกมาเรื่อยๆ เฮาก็ได้เก็บกินเรื่อยๆ ดีบ่ดีได้ขายพร้อมเนาะทุกคน ในภายภาคหน้า ค่ะ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ